ผมเชื่อว่าในวัยเด็กกระโปรงของใครหลายคน อยากที่จะครอบครองกันดั้มมาไว้กับตัวเองกันทั้งนั้น แน่นอนผมคือหนึ่งในนั้น แต่มันติดตรงที่ว่าแม่งแพง ในขณะที่ผมบอกกับแม่
แม่แม่แม่หนูอยากได้กันดั้มมาต่อ
แม่ผมก็บอกว่าเอาเลโก้ไปก่อนนะลูก
เดี๋ยวนะพี่เลโก้มันก็แพงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลโก้แท้ จนถึงปัจจุบันมานี้ผมได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มันก็ทำให้ผมนั้น
มีตังค์ซื้อใช่ไหม
ในระหว่างที่ผมเล่นเกมนี้อยู่ๆความทรงจำไททันวีรชนได้ไหลเวียนเข้ามา มันคือความทรงจำวีรกรรมในวัยเด็กที่ต่อให้พวกคุณไม่อยากฟัง กูก็จะเล่าให้มึงฟังอยู่ดีเพราะว่าคลิปกู ในวัยเด็กนั้นผมเป็นคนที่ขี้ขโมยเอามากๆ เวลาเพื่อนผมเอาของเล่นอะไรมาในหัวผมคิดไปเลยว่ากูจะขโมยยังไงดี ที่เด็ดๆเลยในยุคนั้นการ์ดยูกิอันนี้ของง่ายเลย หายสักใบคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ บาคุกัน อันนี้ท้าทายขึ้นมาหน่อยแต่มันก็สามารถเป็นลูกกลมๆเนียนต่อการอำพรางได้ แต่ที่ท้าทายที่สุดนั่นก็คือรถ Hot Wheels มันสวยมันเด่นขโมยเอามายากมากๆ แต่แน่นอนผมก็สามารถขโมยได้เพราะความอยากได้สุดๆ เท่าที่จำความได้มันเป็นรถที่เปลี่ยนสีได้ด้วยน้ำเย็นน้ำร้อน และมีสีล้ออควาที่สวยมากๆ แม่งน่าโดนชิบหายเลย ผมขโมยของเล่นพวกนั้นมาโดยที่ไม่มีใครจับผิดผมได้เลย เหตุผลง่ายๆ ก็คือกูแม่ง loser ที่สุดในห้อง สอบได้ที่โหล่แถมโดนรังแกเป็นประจำ แถมกูก็เป็นคนขี้แงด้วย อะไรที่เขาบูลลี่กันกูโดนทุกชนิดทุกแบบทุกประเภทล้อชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายแม่งล้อกูหมด และสิ่งที่ผมทำได้ในวัยนั้น ร้องไห้อย่างเดียว และด้วยเหตุนั้นแหละมันถึงไม่มีใครสงสัยในตัวผมเลยแม้แต่น้อย ส่วนใหญ่มันจะไปสงสัยพวกที่ชอบรังแกกูนี่แหละ แต่มันมีของเล่นชนิดหนึ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในการขโมยเลย มันก็คือหุ่นกันดั้มนี่แหละ ตอนที่ผมเห็นผมตาลุกวาวบวกกับความอิจฉาริษยาที่แม่ไม่ซื้อให้ และในขณะเดียวกันสมองผมได้คำนวณออกมาเป็นอัตโนมัติ กูจะขโมยยังไงดี ด้วยความ genius ของผมครับแน่นอนผมขโมยไม่ได้ แต่การที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ อย่างน้อยกูขโมยมาทั้งตัวไม่ได้ กูก็ขโมยแค่ศาสตราวุธแม่งมาก็พอ ผมได้เอาโล่หุ่นกันดั้มตัวนั้นของเพื่อนมา มันก็ได้แต่สงสัยว่ามันหายไปไหน แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอาจจะหล่นหายที่ไหนก็ได้ มันก็ได้แต่มองข้ามไป easy game วันต่อๆมาเพื่อนผมได้เอาหุ่นตัวสีแดงสุดสง่าผ่าเผย มาอวดกับทุกคน แน่นอนผมตาลุกวาวอีกครั้ง ผมอาศัยช่วงที่มันเผลอ และทำในสิ่งที่คุณก็รู้ว่าคืออะไร จนกระทั่งเมื่อหุ่นตัวนั้นกลับไปถึงมือเจ้าของ มันก็ได้ตะโกนออกมาว่า
ไอ้เฮียดาบกูหายไปไหนวะ
และจากนั้นก็ไม่ค่อยมีใครเอาของเล่นมาเล่นอีกเลย เรื่องทั้งหมดนี้คุณจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณเอง แต่กูรู้เรื่องเหี้ยแบบนี้พวกมึงเชื่ออยู่แล้วล่ะ ฉะนั้นน้องๆหนูๆไม่ควรทำตาม แต่ถ้าหากทำตาม อย่าลืมขโมยดาบให้ครบสองเล่ม มาที่เกมกันดั้มกันดีกว่า ด้วยความที่ว่าผมจะไม่มอบ dark script ให้กับเกมนี้ ไม่ just talk but cut ด้วย แค่จะพูดถึงมันเฉยๆ เพราะคิดดูแล้วการรีวิวน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะขนาดตัวเกมของแม่งเองแม่งยังไม่จริงจังให้กูเลย อีกอย่างก็คือต่อให้เกมนี้จะเนื้อเรื่องห่วยไม่น่าติดตามเพียงใดเหนือสิ่งอื่นใดคุณได้ต่อกันดั้มต่อให้เกมนี้กราฟิกตกยุคไร้ความทันสมัยเหนือสิ่งอื่นใดคุณได้ต่อกันดั้มต่อให้เกมนี้ gameplay น่าเบื่อง่วงหาวขนาดไหนเหนือสิ่งอื่นใดคุณได้ต่อกันดั้มต่อให้เกมนี้ performance เหี้ยแค่ไหนเหนือสิ่งอื่นใดไอสัตว์อันนี้รับไม่ได้ แต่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 โชคดีที่เกมนี้สอบผ่านในเรื่องของ performance เพียงแค่คอมของคุณเหนือกว่า potato นิดหน่อยมึงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างแน่นอน มั้งพร่ำมานานเข้าเรื่องแรกเลยดีกว่าอย่ามากความ story ของเกมนี้ โคตร cringe เลย การบิวตัวละครบิวตัวร้ายตะกาตัวร้ายผมขำอะอารมณ์ประมาณว่าฉันได้พลังมาแล้ว ฉันจะทำลายเกมนี้ <laughs> ทั้งๆที่มึงนั่งเล่นเกมอยู่มึงเบียวเหมือนมึงจะทำลายโลกจริงๆในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นเด็กเกรียนนั่งหลังคอมเปิด boost ไมค์และประกาศกับทุกคนในเซิร์ฟเฮ้ยกูจะทำลายโลกใบนี้ มึงคิดดูดิ มึงคิดดูดิ แค่คิดก็ cringe แล้วใน moment ที่ควรจะซึ้งควรจะจริงจังแม่งก็เลยน่าขำชิบหายเลย แต่ในขณะเดียวกันตัวละครอื่นแม่งก็เบียวตาม ไม่นะเราจะปล่อยให้เขาทำลายเกมนี้ไม่ได้เราต้องไม่หยุดเขา คือมึงจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ แค่นึกถึงกูก็จะกระจี้แล้วอะหรือเขาทำออกมาให้มันขำวะ แต่ไม่เป็นไรครับ hadiwa ไม่สนเนื้อเรื่องในวิดีโอเกมอยู่แล้ว มาพูดถึงกราฟิกกันบ้างดีกว่า ผมชอบเอฟเฟกต์ตูมตามในภาคนี้นะ มันดูมีความเป็นอนิเมะอะแต่ถ้าเทียบความสวยจากภาคที่แล้วในภาค สาม แม่ง downgrade เฉย ผมจำได้ผมเล่นใน พี เอส โฟร์ Pro มันมีความรู้สึกว่ามันสวยกว่า ขออนุญาตไปขโมย footage จากชาวบ้าน และแค่นี้แหละที่กูจะพูดถึงกราฟิก เพราะว่าอะไรมากไม่ได้ เนื่องจากเหนือสิ่งอื่นใด
พอแล้วพี่ไม่ต้องย้ำ
gameplay เกมนี้เป็นแนว action อาร์ พี จี ที่มีส่วนผสมของความเป็น looter แน่นอนว่าในช่วงแรก ๆ ที่เราเล่นเกมนั้น part ที่ได้มาจากการ drop ศัตรูมันจะกาก แต่ปัญหานั้นแก้ง่ายนิดเดียวหากคุณเล่นไปสักพัก เราจะสามารถอัปเกรดได้ทั้งเลเวลและความ rare แน่นอนว่าเลเวลมันจะบวกค่า status damage ที่เยอะขึ้น เลือดที่เยอะขึ้น ส่วนความ rare ถ้ายิ่งเยอะช่อง ability ก็จะเยอะขึ้น เราก็สามารถเอา op จาก part อื่น มาอัปเกรดหรือเอามาใส่แทนได้ ระบบนี้แอบลึกอยู่ ระบบการอัปเกรดของเกมนี้ผมชอบมากๆ เราสามารถอัปเกรด part กากๆให้เทพได้ โดยที่ไม่ต้องไปใช้ part อื่นที่ rare กว่าเทพกว่า คุณสามารถใช้หุ่นตัวแรกเล่นจนจบเกมได้ มาพูดถึงระบบ combat แม่ง simple สุดๆ กดโจมตีครั้งเดียวฟันเบากดค้างฟันหนัก แต่อาวุธแต่ละชิ้นมันจะมีจังหวะ combo ต่างกันนิดหน่อย ส่วนพวกปืนสำหรับผมตอนเล่นเอาไว้เลี้ยง combo meter ให้มันไม่ตก เพราะมันจะเป็นโบนัสที่ทำให้เรา damage เยอะขึ้น ตัดภาพมาที่ศัตรู มึงคิดซะว่ามึงเล่นเกมมุโซอยู่ มาทั้งกองทัพก็ราบเป็นหน้ากอง เอาสะใจอย่างเดียวเลย ส่วนบอสน่าเสียดายที่ออกแบบมาดีไอเดียดี แต่แม่งง่ายไปหน่อย ก็เข้าใจได้ว่าเกมนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นยากท้าทายอะไรขนาดนั้น เพราะส่วนใหญ่ที่เราจะเสียเวลาอยู่กับเกมนี้ คือการแต่งหุ่นทำสีลองนู่นนี่นั่น ผมเสียเวลาอะไรกับแบบนี้ มากกว่าไปหวดศัตรูในเกมซะอีกนี่แหละคือส่วนหลักของเกมที่เขาพยายามจะนำเสนอเรา และก็ทำออกมาได้ดีมาก ดีซะจนกูอยากจะซื้อมาต่อจริง ๆ เลย แต่สิ่งที่ผมกลัวนั่นก็คือ ถ้าเกิดมันเข้าแล้วมันจะออกยากหรือเปล่า แต่ก็อยากลองซื้อมาต่อสักตัวนะ
พี่ถ้าเราซื้อเกมนี้มาเพื่อต่อกันดั้มอย่างเดียวงั้นผมเอาพันเจ็ดไปซื้อมาต่อจริงๆไม่ดีกว่า
เป็นความคิดที่ไม่เลว
งั้นผมจะซื้อเกมนี้มาทำไมซื้อใจผมหน่อยดิ
หากมึงชอบเกมแนว Looter Shooter หรือเกมแนว เอ อาร์ พี จี ที่มีระบบพัฒนาตัวละครที่แอบลึกซึ้งนิดหน่อย มึงก็อาจจะชอบเกมนี้ แต่ทั้งเกมมันมีแค่นั้นเลยจริงๆ ตะลุยด่านฟันแหลกฆ่าบอส ถึงเล่นจบเนื้อเรื่องแล้วมันจะมี Master Grade มาให้เราไล่เก็บ แต่นั่นแหละมันก็วน loop อยู่แค่นี้ ถ้าคุณขี้เบื่อหรือไม่ชอบกันดั้มจริงๆ มึงเล่นไม่ถึง สอง ชั่วโมงหรอก เนื้อเรื่องก็ไม่น่าติดตามระบบ combat ก็เฉยๆ แต่มึงจำไว้เหนือสิ่งอื่นใดคุณได้ต่อกันดั้ม เฮ้เฮ้ come on รอเฮียอะไร ไปดูคลิปอื่นดิฮิ อืม เย่ come on ยังอีก ยังอีก